ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ รังนกครับก็มาทำรังอยู่ตรงสายไฟนะฮะ ที่ต่อจาก เข้ามานะครับแลกสายไฟเข้ามานะฮะก็จะทำการเอาออกก่อนนะครับก่อนที่จะ เปลี่ยนหลอดไฟหลอดนี้ได้นะฮะเนี่ยหลอดนี้ เอารังนกออกกันครับรังนกแท้เลยครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่สกัดนะฮะต้องไปทำกรรมวิธีสกัดให้ที่ถูกต้องก่อนถึงจะกินได้นะรังนกแท้ หลังจาก เอารังนกออกนะครับก็จะทำเปลี่ยนหลอดไฟหลอดนี้นะครับ รังนกแท้จริงๆนะฮะไม่รู้ว่าจะมี ลูกน้อยอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม การทำงานหน้างานนะฮะ นี่ครับ ทำงานหน้างานกับหน้าคอมมันต่างกันไอ้หนูดูไว้ นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านผู้ชมครับรังนกแท้จริงนะฮะ เนี่ยมีทั้งไข่เลยฮะ มาดูกันครับ โอ้โหมีไข่ด้วยครับท่านผู้ชม ไม่แต่ไข่เน่าแล้วฮะคงจะไม่เป็นอะไรมั้งฮะ ไข่เน่าไปแล้วครับ นะครับก็จะใช้บันไดนะครับในการปีนขึ้นไปนะฮะ ไปแล้วครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการ ใช้เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม ทีนี้อาจจะมองดูว่าต่ำนะครับแต่สูงพอสมควรนะครับ นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ โดยการหมุนนะครับหมุนเอา เงี้ยงหรือล็อกมันออกก่อนนะครับ ปึ๊บออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลอดอันเก่านะครับยมเลยฮะ เนี่ยหลอดอันเก่าก็ เสียแล้วนะฮะ ก็จะมี นี่ครับมันดำๆก็เสียแล้วนะครับท่านผู้ชม จะเปลี่ยนหลอดอันใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับเปลี่ยนหลอดใหม่แล้วครับ ก็ใช้ความชำนาญนะครับ พอสมควรนะครับ นี่ก็ผ่านมาหลายสนามรบแล้วครับ มาจาก อิสราเอลนะฮะ นี่ครับต่อปุ๊บหมุนแก๊บนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เอายังครับยังหา ปล่องรูไม่เจอนะฮะ นี่นะครับผู้ชม ปิดแก๊ปปึ๊บปั๊บเรียบร้อยนะฮะแค่นี้เองฮะ ง่ายๆฮะ เปลี่ยนเองก็ได้ครับที่บ้านครับไม่ยากครับ ง่ายๆกันเลยทีเดียว นี่นะครับแค่นี้เองฮะ แล้วก็จะเอารังนกที่เหลือออกครับรังนกแท้ครับ รังนกแท้ ที่อยู่ข้างบนนะเอาออกครับ เพราะถ้าเกิดการช็อตหรือการอะไรมันจะเกิดทำให้เกิดไฟไหม้ได้ง่ายนะครับ เอาออกครับเพื่อความ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ safety first นะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมเอาออกเสร็จปุ๊บ ก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเดี๋ยวเราลองมาเทสหลอดไฟกันนะครับ ว่าหลอดใช้ได้ไหมนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองมาเทสหลอดไฟกันนะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับ สว่างสดใสนะฮะตอนคืนก็จะสว่างกว่านี้นะฮะ